สวัสดีครับ อาจารย์สุรวัฒน์ สุรวัฒน์มนตรีครับ เจ้าของเพจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิต รับตั้งชื่อตั้งนามสกุลตามหลักเลขศาสตร์ แล้วก็เพจเป็นชื่ออาจารย์โดยตรง คือเพจอาจารย์สุรวัฒน์ สุรวัฒน์มนตรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องชื่อนามสกุล ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าชื่อนามสกุลของเรานั้นมีผลกับชีวิตอย่างไร ชื่อนั้นเปรียบเหมือนบทบาทนะครับ ที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิด โดยที่เราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ ตอนแรกที่อาจารย์ยังไม่ได้เรียนวิชาเลขศาสตร์ก็จะมีความเข้าใจเหมือนกับบุคคลทั่วๆไปนะครับว่าชื่อนามสกุลนั้นเป็นแค่เพียงคำเรียกขานนะ ไม่ได้สลักสำคัญอะไรนะ ขอให้รู้ว่าคนนี้ชื่อนี้เวลาเรียกจะได้เรียกถูกนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ พอหลังจากที่เรียนวิชาเลขศาสตร์แล้วเนี่ยทำให้เรารู้ว่าชื่อนามสกุลนั้นนะมีความสำคัญมากนะครับ เรียกว่าชื่อคือชีวิตก็ว่าได้นะครับ จะรู้ได้ยังไงว่าชื่อเราดีไม่ดีนะครับ ก็จะต้องเอาชื่อเนี่ยนะครับมาถอดรหัสเป็นตัวเลขนะครับ โดยหลักวิชาเลขศาสตร์ และก็มีหลักอายตนะที่อาจารย์ใช้นะครับ เมื่อเรานำชื่อนามสกุลมาแทนค่านะครับ แทนค่าด้วยตัวเลขนะครับ ลงไปในตัวอักษรสระวรรณยุกต์นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีค่าตัวเลขอยู่นะครับ เมื่อแทนค่าตัวเลขลงไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รหัสออกมา 3 กลุ่มนะครับ เอาก็คือกลุ่มที่ 1 ก็คือจากชื่อนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็จากนามสกุลนะครับ แล้วก็เอาทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยชื่อบวกนามสกุลก็จะได้เป็นกลุ่มผลรวมนะครับ แล้วเราก็จะวิเคราะห์นะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ยก็จะวิเคราะห์ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ แล้วก็จะบอกได้ว่าชื่อนามสกุลและผลรวมที่เราใช้อยู่นั้นนะมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงนะครับ อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟรีนะครับ ส่งมาแล้วก็ไม่ได้คิดค่าวิเคราะห์เลยนะครับ หลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะบอกไปว่าชื่อนามสกุลผลรวมที่เราใช้อยู่นั้นดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ถ้าคำวิเคราะห์ไม่ตรงไม่ใช่ ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ แต่ส่วนใหญ่ 80% ขึ้นไปนะครับ มักจะตรงนะครับ ลองส่งมาให้อาจารย์ดูก่อนนะครับ ถ้าหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยเห็นว่ามีเหตุมีผลตรงกับชีวิตเราที่เป็นอยู่ที่ผ่านมา ก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ตรง 100% นะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย จะเป็นการวิเคราะห์ในภาพรวมนะครับทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ซึ่งอนาคตเนี่ยก็ยังมาไม่ถึงนะเช่นอาจารย์ทำนายว่า รหัสเลขนี้จะทำให้ผิดหวังเรื่องความรัก ในเมื่อคนยังไม่แต่งงานมันก็ยังไม่ได้ผิดหวังเรื่องความรักใช่ไหมครับ อันนี้ประเด็นที่1แล้วก็อย่างเช่นนักเรียนเนี่ยอย่างพวกเด็กๆเนี่ยยังไม่ได้ใช้ชีวิตยังไม่ได้ใช้ เงินหรืออะไรของตัวเองที่ทำมาเนี่ย ก็คือตื่นเช้ามาก็ขอพ่อขอแม่เนี่ยก็คือพวกนี้ก็คือจะยังไม่ เห็นผลเท่าที่ควรเพราะว่าสิ่งที่มันจะเกิดมันยังไม่เกิดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะตรงนะครับลองดู ก็ไม่ได้ บังคับหรืออะไรให้ใครเชื่อนะครับจะเชื่อก็จะเป็นความ อยู่ที่ตัวเราเองว่าสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ไปนั้นมันตรงกับชีวิตเราไหมนะครับถ้าตรง แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ยินดีครับ เพจอาจารย์นะครับจะมี3เพจ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิตอันนี้เพจที่1รับตั้งชื่อตั้งนามสกุลตามหลักเลขศาสตร์อันนี้เพจที่2แล้วก็เพจที่3ก็คือชื่อเพจก็เป็นชื่ออาจารย์เลยนะครับอาจารย์สุรวัฒน์มนตรี นะครับวันนี้ก็ขอแนะนำ เพื่อนๆนะครับ หรือกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ อยากจะรู้อยากจะดูเกี่ยวกับชื่อนามสกุลก็ ส่งมาให้อาจารย์ดูได้เลยนะครับตามเพจดังกล่าวนะครับหรือจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ทางไลน์ก็จะเป็น ID Line สุรวัฒน์191นะครับไม่รู้ว่า จะผิดกติกาของ TikTok หรือเปล่านะครับอาจารย์เพิ่งมาเล่น TikTok ได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็เกรงว่าจะผิดกติกาก็จะไม่ขอแนะนำอะไรมากนะครับไปติดตามในเพจ นะครับวันนี้ ขอแนะนำตัวเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้า จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ